สวัสดีนักเรียนระดับชั้นป หนึ่ง ทุกคนนะคะ กลับมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์กันอีกครั้งหนึ่งในหน่วยของการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง พืชและสัตว์ในท้องถิ่นนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพืชและสัตว์ในบริเวณต่างๆ เมื่อวานคุณครูได้อธิบายความหมาย ของคำว่าสภาพแวดล้อมไปแล้วใช่ไหมคะ สภาพแวดล้อมก็คือ บริเวณที่พืชและสัตว์นั้นทำไมเอ่ยอาศัยอยู่นั่นเอง ซึ่งสภาพแวดล้อมในบริเวณที่สัตว์อาศัยอยู่เนี่ยก็จะมีความเหมาะสมที่แตกต่างกันไป เดี๋ยวคุณครูจะมีภาพมาให้นักเรียนดูนะคะอาอย่างเช่นสภาพแวดล้อมที่หนูเห็นในภาพนี้ ในภาพนี้เป็นสภาพแวดล้อมบริเวณใดคะ นักเรียนตอบได้ไหมคะ อ่าในภาพนี้เป็นสภาพแวดล้อมบริเวณที่เป็นทุ่งอะไรเอ่ย ทุ่งทุ่งหญ้านะคะ ซึ่งนักเรียนดูในภาพเลยนะ บริเวณหรือสภาพแวดล้อมที่เป็นบริเวณทุ่งหญ้าเนี่ย ก็จะพบสัตว์อะไรบ้างเอ่ย นักเรียนเห็นสัตว์อะไรในบริเวณนี้บ้างคะอ่าบางคนบอกว่าเห็นช้าง เห็น เห็นอีกอ่ะเห็นเสือ เห็น เห็นนกนะคะ เห็นอะไรอีกคะ เห็นกวาง เห็น งู เห็นกระต่ายนะคะ และนักเรียนเห็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งไหมคะ ที่กำลังหยิบงูเป็นอาหารอยู่ นั่นก็คือนก อ่า นกอินทรีนะคะ ส่วนบริเวณที่อยู่ใต้ดินเห็นไหมคะ ที่มันมีรูลงไป อันนี้จะมีสัตว์อาศัยอยู่ใต้ดิน ในภาพก็จะมีงูใช่ไหมคะ แล้วก็มีโพรงของอะไรอะลูกกระต่ายอยู่นะคะ ในบริเวณในดินเนี่ยก็จะมีสัตว์อาศัยอยู่ จากเนื้อหาในหนังสือเรียนของเรานะคะ ได้ให้ความหมายอธิบายเพิ่มเติม เกี่ยวกับสัตว์และพืชที่อาศัยอยู่บริเวณสภาพแวดล้อมของสนามหญ้าหรือทุ่งหญ้านะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ บริเวณสนามหญ้าหรือทุ่งหญ้า จะพบพืชและสัตว์ เช่น ต้นไม้ พุ่มไม้ สุนัข วัว ม้า นก เป็ด เป็นต้น ต่อมาเรามาดูบริเวณใต้ดินบ้างนะคะ บริเวณใต้ต้นไม้หรือใต้ดิน จะพบสัตว์ เช่น ไส้เดือน งู มด กิ้งกือ เป็นต้น เรามาดูภาพประกอบในหนังสือเลยนะคะ ในบริเวณทุ่งหญ้าหนูก็จะเห็นว่าบริเวณทุ่งหญ้าเนี่ยเราก็อาจจะพบต้นไม้ พบสัตว์ชนิดต่างๆ อย่างเช่นม้าหรือว่าวัว แล้วก็นก เป็ด หรือพุ่มไม้เล็กๆนะคะ ตามดินเนี่ยเราก็อาจจะพบสัตว์ชนิดเล็กๆ อย่างเช่นพวกมด แมลงต่างๆได้ ในบริเวณใต้ดินค่ะ เราก็จะพบสัตว์ที่มันอาศัยอยู่ในดินได้อย่างเช่น งู หรือไส้เดือนเป็นต้นนะคะ อันนี้ก็เป็นสภาพแวดล้อมหรือบริเวณของบริเวณทุ่งหญ้านะคะ ก็จะมีสัตว์จำพวกนี้อาศัยอยู่ ต่อมาเรามาดูภาพต่อไปดีกว่าว่าเป็นสภาพแวดล้อมบริเวณใด ภาพนี้เป็นบริเวณใดคะนักเรียน อ่า เป็นสภาพแวดล้อมของพืชและสัตว์ที่อาศัยอยู่ในในน้ำนะคะ ในนี้น่าจะเป็นในน้ำทะเล นักเรียนสังเกตสิคะว่าในน้ำทะเลเนี่ยมีสัตว์และพืชชนิดใดอาศัยอยู่บ้าง เราก็จะพบปลาหลายๆชนิดเลยใช่ไหมคะ อย่างเช่นปลาฉลาม ปลาการ์ตูนเหมือนที่นักเรียนรู้จัก อ่า มีปลาดาวด้วย นอกจากชนิดปลาต่างๆแล้วเนี่ย เราจะพบสัตว์ชนิดอื่นอีกเช่น หอย ปลาหมึก มีปะการัง สาหร่าย ใช่ไหมคะ ทำให้เราเห็นว่าในสภาพแวดล้อมบริเวณในน้ำทะเลเนี่ย เราก็จะพบพืชแล้วก็สัตว์ชนิดนี้อาศัยอยู่นะคะ ส่วนในภาพนี้นะคะ ก็เป็นบริเวณสระน้ำ เป็นบริเวณน้ำเหมือนกันนะคะ ในบริเวณสระน้ำหรือรอบๆสระน้ำเนี่ย เราก็จะสามารถพบพืชได้ เช่น ต้นไม้หรือพุ่มไม้ขนาดเล็ก จะมีสัตว์ชนิดต่างๆ อย่างเช่น นกกระยางนะคะ ที่กำลังจับปลากิน มีเต่า แล้วก็มีกวางนะคะ อันนี้ก็เป็นพืชและสัตว์ในบริเวณรอบๆหรือริมสระน้ำนะคะ นักเรียนดูในภาพเลยนะคะ จากในหนังสือเขาบอกว่าบริเวณสระน้ำเราจะพบกับพืชและสัตว์ชนิดต่างๆมากมาย ในน้ำมีอะไรบ้างคะเด็กๆ มีต้น อันนี้คือต้นธูปฤาษีนะคะ มันจะมีลักษณะยาวๆอะค่ะ แล้วก็มีคล้ายๆเป็นแท่งสีเหลืองๆนะคะ ในสระน้ำบางที่อาจจะมีนะคะ ส่วนมีต้นอะไรอีกอ่ะมีสาหร่ายนะคะ เป็นพืชน้ำ แล้วก็มีบัวนะคะ อันนี้ก็เป็นพืชอีกชนิดหนึ่ง แล้วก็มีผักตบชวา ทีนี้เรามาดูทางด้านสัตว์กันบ้าง สัตว์ที่อาศัยอยู่บริเวณสระน้ำนะคะ ก็มีลูกอ๊อด มีกบ มีเป็ด อ่า มีปลานะคะ ส่วนบริเวณที่อยู่ด้านบนริมสระน้ำเนี่ย หนูก็จะพบว่ามี มีหอย มีกิ้งกือ มีหอยทาก เด็กๆเห็นตรงขอนไม้ไหมคะ ที่มันมีสีเขียวๆเล็กๆอะค่ะ เป็นจุดเล็กๆ อ่า เขาเขียนว่าคำนี้อ่านว่าต้นมอสนะคะ ต้นมอสก็คือพืชชนิดหนึ่งนะคะ เป็นพืชที่มีขนาดเล็ก ซึ่งมอสเนี่ยจะขึ้นบริเวณที่มีความชื้นแล้วก็ได้รับแสงแดดน้อยนะคะ ความชื้นคืออะไร ความชื้นก็คือบริเวณที่มันมีลักษณะเย็นๆนะคะ อ่า อย่างนั้นนะคะ ต้นมอสจะชอบขึ้นที่ที่มันเย็นๆนะคะ ซึ่งเราอาจจะพบมันที่บริเวณบนขอนไม้หรือบริเวณโขดหิน หรือบริเวณริมสระน้ำก็ได้นะคะ ส่วนบริเวณรอบๆริมสระเนี่ย เราก็จะพบพืชชนิดต่างๆ เรามาดูภาพต่อมาเลยนะคะ บริเวณสภาพแวดล้อมที่หนูเห็นในภาพนี้ นักเรียนตอบได้ไหมคะว่าคือสภาพแวดล้อมที่ใดเอ่ย มีต้นไม้เยอะๆ มีสัตว์เยอะๆ ที่ไหนคะ ในไหนนั่นเอง ใน อ่า ในป่านะคะ นักเรียนจะเห็นว่าในป่าเนี่ยจะมีต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่เนี่ยเป็นจำนวนมาก เพราะเหตุนี้ล่ะค่ะ เพราะว่ามีต้นไม้เยอะ มีอาหารเยอะ จึงทำให้ในป่าเนี่ยมีทั้งสัตว์ชนิดต่างๆ อาศัยอยู่จำนวนมาก อย่างในภาพนะคะเด็กๆ หนูก็จะเห็นว่ามีทั้งสัตว์ขนาดเล็กและขนาดใหญ่เลยใช่ไหมคะ อย่างเช่นมีหมี มีสุนัขจิ้งจอก มีกวางนะคะ หรือแม้แต่สัตว์ขนาดเล็กก็พวกกระรอก นก กระแต หรือแมลงหรือมด บริเวณแหล่งน้ำหนูก็อาจจะพบกับพวกเต่า พวกกบนะคะ ส่วนพืชเนี่ยที่อยู่ในป่ามันจะมีลักษณะลำต้นที่สูง อย่างชื่อของพืชที่มีอยู่ในในป่าเนี่ยก็อย่างเช่นพวกต้นไทร ต้นตะเคียน ต้นจำปา หรือแม้แต่เป็นพืชที่มีลักษณะเป็นพุ่มๆนะคะ แล้วก็อย่างเช่นพวกหญ้าชนิดต่างๆ ในป่าเนี่ยก็จะมีชื่อของพืชแล้วก็ชื่อของสัตว์ต่างๆเนี่ยมากมายหลายชนิดเลยนะคะ แล้วก็ลักษณะของป่าในแต่ละที่เนี่ยเราก็จะพบพืชที่มันไม่เหมือนกันมีความแตกต่างกันไปนะคะ ต่อมาบริเวณสวนหย่อมนะคะ เขาบอกว่าบริเวณสวนหย่อมหรือบนต้นไม้เนี่ยจะพบพืชและสัตว์ นักเรียนดูในภาพเลย บริเวณสวนหย่อมนะคะ เราอาจจะพบพืชชนิด อ่า เป็นขนาดเล็กหรือเป็นพุ่มไม้นะคะ ดอกไม้ต่างๆ เมื่อมีดอกไม้ก็จะพบว่ามีมะอะไร อ่า มีแมลง เช่น ผีเสื้อ แมลงปอ มีนก อ่า แล้วก็มีสัตว์ขนาดเล็ก อย่างเช่นพวกกระรอก มด แบบนี้นะคะ บริเวณสวนหย่อมเนี่ยเป็นบริเวณที่เราสามารถอาศัยไปนั่งเล่นได้นะคะ เป็นแหล่งพักพิง แหล่งพักผ่อนหย่อนใจของเรานะคะ เรามาสรุปกันหน่อยดีกว่าว่าวันนี้เราได้รู้จักพืชและสัตว์ในสภาพแวดล้อมบริเวณใดบ้าง บริเวณที่คุณครูพานักเรียนไปศึกษาก็มีบริเวณใดบ้างคะ บริเวณทุ่งหญ้า บริเวณสนามหญ้านะคะ ก็จะพบสัตว์ชนิดต่างๆ อย่างเช่น พวกกวาง กระรอก นก นอกจากนี้ในดินเราก็ยังพบสัตว์ที่เป็นงูไส้เดือน อ่า ต่อมานอกจากบริเวณทุ่งหญ้าสนามหญ้าแล้ว คุณครูยังพารู้จักกับในบริเวณในน้ำนะคะ ก็จะพบสัตว์น้ำชนิดต่างๆ แล้วก็บริเวณที่เป็นในในป่านะคะ เราก็จะพบพืชและสัตว์เนี่ยชนิดต่างๆเนี่ยมากมายหลายชนิดเลย สุดท้ายเลยก็คือบริเวณสวนอะไรนั่นเอง สวนสวนหย่อมนะคะ เราก็จะพบกับต้นไม้และสัตว์ที่มีขนาดเล็ก ต่อมาเรามาดูวิดีโอเกี่ยวกับบริเวณและก็สภาพแวดล้อมที่สัตว์อาศัยอยู่กันบ้างดีกว่า เดี๋ยวคุณครูจะคอยอธิบายประกอบวิดีโอให้นักเรียนฟังไปด้วยนะคะ อ่ะ นักเรียนพร้อมแล้วเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ ในนี้นะคะ เขาบอกถึงบริเวณที่เป็นสระน้ำ ก็จะมีต้นธูปฤาษี ในน้ำก็มีปลา มีกุ้ง สัตว์น้ำต่างๆ แล้วมีกบ มีบัวนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีหอย มีสาหร่าย ต่อไปเป็นบริเวณอะไรนะ บริเวณต่อมาคือบริเวณทุ่งหญ้า แน่นอนในบริเวณทุ่งหญ้าก็จะพบกับต้นไม้แล้วก็พุ่มไม้ชนิดต่างๆ แล้วก็มีต้นไม้ขนาดเล็กก็เช่นพวกหญ้า แล้วก็มีสัตว์นะคะที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ก็คือพวกวัวหรือควายนะคะ มาอาศัยอยู่ในบริเวณนี้ด้วย นอกจากนี้ใต้ดิน อ่า ใต้ดินก็ยังมีสัตว์ชนิดอื่นๆอีก เช่นอะไรเอ่ย มีไส้เดือนที่มันชอนชัยอยู่ใต้ดินนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีพวกมดชนิดต่างๆ แล้วก็ยังสามารถมีงูได้ที่มันเข้ามาทำรังหรือว่าอยู่ในดินนะคะ อ่า ต่อมาเป็นบริเวณของสวนหย่อม มีพืชขนาดเล็กอย่างเช่นหญ้า ต้นไม้ พุ่มไม้ แล้วก็มีสัตว์ขนาดเล็กอย่างเช่นพวกกระรอก หรืออาจจะมีรังมดนะคะ มีมด แล้วก็มีแมลงชนิดต่างๆ เช่นผีเสื้อ แมลงปอ ในวันนี้เราก็ได้รู้จักพืชและก็สัตว์ในบริเวณต่างๆแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมบริเวณต่างๆเนี่ยถึงจะต้องมีพืชชนิดนี้อาศัยอยู่ ซึ่งแต่ละบริเวณเนี่ยเราก็จะพบพืชและสัตว์ที่มันแตกต่างกันออกไป เดี๋ยวชั่วโมงหน้าคุณครูทรายจะพามาให้คำตอบนะคะ ว่าทำไมเราถึงพบพืชและสัตว์เนี่ยในบริเวณต่างๆที่มันแตกต่างกันไป แล้วนักเรียนอยากทราบไหมล่ะคะ ว่าในสภาพแวดล้อมบริเวณบ้านของนักเรียนเนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้านักเรียนสนใจนะคะ นักเรียนลองเดินสำรวจรอบๆบ้านดูนะคะ ว่านักเรียนจะพบพืชและสัตว์ชนิดใดบ้าง แต่อย่าออกไปไกลนะคะ แล้วก็ไปไหนเนี่ยต้องขออนุญาตผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ก่อนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ